คือปกติเนี่ยเราเชื่อว่าหลายๆคนกินยูลูกชิ้นปลา
โอ้โฮ
ใช่
วันดีคืนดียูเนี่ยก็มีคนญี่ปุ่นมาขอซื้อกระดูกปลา
อืม
เนื่องจากวันหนึ่งอ่ะนางจะต้องทำลูกชิ้นปลา
เป็นตันๆน่ะ
เป็นตันๆตก
กระดูกมันมีเยอะ
ประมาณสัก10 กิโลจนวันหนึ่งนางก็ไม่รู้อะไรเลยคืออาชีพนางคือทำ
ทำลูกชิ้นขายอย่างเดียว
ลูกชิ้นปลา
ครับผม
นางก็ไปเข้าคอร์ส
อืม
ปรากฏองค์การนวัตกรรมที่เป็นของรัฐบาลเนี่ย
ครับ
บอกเฮ้ยเมื่อคุณมีวัตถุดิบดีขนาดเนี้ย
อืม
ทำไมคุณไม่ลองเอามาเป็นวิจัย
นั่นน่ะสิ
อืม
เขาก็เลยเอามาเป็นวิจัย
ครับ
อย่างแรกที่ยูลูกชิ้นปลาที่เยาวราชเนี่ยนะฮะทำมาเป็นวิจัยสามารถเป็นธุรกิจต่อยอดได้จริงๆคือ UNC Calcium
ครับ
โอ้โฮอา
แล้วก็ ส่งไปประกวดทั่วโลก
อืม
ที่คว้ารางวัลชนะเลิศเหรียญทองเกี่ยวกับนวัตกรรมดีเด่นที่ประเทศเยอรมนี
อืม
โอ้โฮ
ตอนนี้นะฮะ ตอนนี้จริงๆแล้วได้รับรางวัลที่ประเทศเยอรมนีแล้ว
ครับ
โดยที่ 30 ตุลาคมเนี่ยดร.เกยูโชคล้ำเลิศประธานกรรมการบริษัทยูฟิชบอลก็คือเขาทำลูกชิ้นปลานั่นแหละจำกัดเนี่ยเจ้าของผลิตภัณฑ์
ครับ
UNC Calcium เนี่ยก็เปิดเผยว่าตนเองรู้สึกเป็นเกียรติเป็นตัวแทนของประเทศไทยที่สามารถนำงานวิจัย UNC Calcium ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแคลเซียม MCHC สกัดซึ่งไปกล้าพูดว่าสกัด ธรรมชาติ 100% ครับ
อืม
ได้รับรางวัล Competition นะครับ of Green Invention 2022 ฮะ
ครับ
โดยเป็นกระบวนการผลิตที่นำวัสดุเหลือ
อืม
เข้าใจป่ะ
ครับ
วัสดุเหลือจากการแปรรูปปลาทะเล
อืม
เอามาเพิ่มมูลค่าเนาะ
อา
ครับ
แล้วกลายเป็นนวัตกรรมที่จะมาใช้กับร่างกายของเรา
แล้วก็พัฒนา ใช่
สุดยอดเลย
คิดดูดิเขาเริ่มทำจากในหลังครัวบ้านเขาเองเนี่ยเขาทำจนเขาได้รับทุนวิจัยเพิ่มเติมจากสำนักงานพัฒนาวิทยาศาสตร์นะและเทคโนโลยีแห่งชาติจากโครงการการศึกษาคุณสมบัติของแคลเซียมจากกระดูกอ่อนของปลาต่อการสร้างกระดูกเลยนะและในงาน
เนี่ย
The International Trade Fair Ideas Invention and New Products หรือว่า IENA 2022 นะครับซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ 27 ถึง 30 ตุลาคมปี 65 นะที่เมืองนูเรมเบิร์กสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีนะ IENA เนี่ยเป็นงานประกวดสิ่งประดิษฐ์ แล้วก็นวัตกรรมระดับนานาชาติที่สำคัญเนี่ยในสหภาพยุโรปซึ่งในแต่ละปีเนี่ยจะมีผลงานวิจัยจากทั่วโลกเนี่ยมาร่วมจัดแสดงมากกว่า 500 ผลงานเลยโดยคุณยูคนไทยของเราเนี่ยยูลูกชิ้นปลาเยาวราชเนี่ยเผยว่าความสำเร็จในครั้งนี้เนี่ยมาจากการสนับสนุนจากสภาหอการค้าไทยทั้งให้ทุนวิจัยเพื่อพัฒนาต่อเนื่องตลอด
500งาน
5 ปีและการนำพาผลงานวิจัยเกี่ยวกับ UNC Calcium ไปประกวดจนได้รับรางวัลชนะเลิศนะที่ 1นะ
ถูก
เป็นเกียรติบัตรในประเทศและต่างประเทศเป็นเครื่องการันตีว่านวัตกรรมไทยนั้นเนี่ยได้ถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่องจนทำให้คณะกรรมการตัดสินใจมอบรางวัลนวัตกรรมดีเด่นที่ประเทศเยอรมนีให้กับผลงานเรื่อง UNC Calcium ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแคลเซียม MCHC สกัดจากธรรมชาติ 100% ซึ่งความสำเร็จนี้เนี่ย UNC เนี่ยได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยจากสภาหอการค้าไทยทำให้นอกจากรางวัลล่าสุดแล้วตลอดระยะเวลา 4 ปีในการก่อตั้งแบรนด์นี้ขึ้นมาเนี่ยทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยได้รับรางวัลเหรียญทองเกียรติยศทั้งในและก็ต่างประเทศเนี่ยมากมายนะ
กลายเป็นแบบว่านวัตกรรมใหม่สำหรับคนไทย
ไปสร้างชื่อเสียงระดับโลกเลยของคนไทย
ถูกต้องฮะ แล้วก็ถือว่าทั่วโลกยอมรับ UNC แล้วนะฮะคุณสนใจคุณ
ใช่ ครับผม
add ไลน์ไป @unc จุดแล้วก็ health หรือ 021054888
ครับผม
เข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook IG unc.health
ครับผม